ดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับเฮียบอสยอดนักปั่น แน่นอนครับ ว่าวันนี้เฮียจะพามารู้จักเกม Lucky Neko ของค่าย PG นะ เพราะว่าช่วงนี้เกมมันแตกดีมากเลย เฮียมีงบมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะซื้อไม้เท่าไหร่กันนะ หกร้อยเหรอ หกร้อย งั้นเฮียซื้อไม้หกร้อยก่อนเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาดูกันดีกว่าว่า เฮียพกทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะออกไปที่เท่าไหร่กัน โอ้ อ่า แต่แน่นอนนะครับผม คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ โอเค มา สวยงามมากครับท่านผู้ชม โอ้โหดอกนี้ หืม ทางหน้ากระดานไปที แหม เฮียบอกแล้วว่าแตกง่ายมาก เฮียซื้อไว้ที่หกร้อยนะ แต่มันก็ยังไม่คืนทุนเท่าไหร่ แต่ดอกเมื่อกี้คือสวยงามมากเลย สองร้อยเก้าสิบสาม บาทไทยนะครับผม ในดอกเดียว หรือว่าดอกสุดท้ายแล้ว อันนี้เฮียก็ไม่แน่ใจนะ มาครับมา เอาใจช่วยเฮียกันดีกว่า ว่า เฮียจะบวกออกไปหรือ จะเจ็บตัว แต่ถ้าบวกในไม้หน้าเฮียขึ้นไม้เก้าร้อยเลยนะ เดี๋ยวถ้าบวกดีๆหน่อยเฮียซื้อพันสองเลยนะ แหม ว้าวเยอะจังเลยนะ แหมเกมค่าย PG นะเกมนี้มันชื่อเกม Lucky Neko นะถ้าใครสนใจก็ อยากจะลองเสี่ยงดูก็เฮียก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่อย่างที่บอกคือไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยาก โอ้มา เอ้า แล้วอย่างนี้ เอาบวกรอบเพิ่มเหรอเนี่ย โอ้โห เฮียอึ้งไปหมดเลยเนี่ย เฮียทำตัวไม่ถูกเลย แหม บวกเริ่ม <laughs> บวกเริ่ม เสียงหลงซะแล้ว เฮียไปซะแล้ว โอ้โห แล้วอย่างสวยงามมากเลย สิบหนึ่ง โอ้โห ยังได้อยู่เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่ง่ายมากเลยนะทางนี้ โอ้โห เฮียซื้อที่หกร้อยนะ ตอนนี้เฮียได้มาพันหกแล้ว กำไรเฮียพันหนึ่งแล้วนะ โอ้ หรือว่า จะไม้เดียวแล้วเฮียได้ไปเลยเนี่ย อื้อหือ เราโชคดีมากเลยนะ ว่าที่เราได้บวกรอบเพิ่ม โอกาสน้อยนะที่จะบวกรอบเพิ่ม เพราะว่าเกมนี้มันยากมากเลย มันก็ไม่เชิงยากสิแต่ทำไมตอนนี้มันว่าวหมดเลยเนี่ย เออถูกให้เฮียหน่อยสิเฮียจะตังไปเปร อ้าว ว่าวรัวเลยฮะ คูณมาที่สี่สิบหกแล้วนะตอนนี้ถ้าถูกดอกใหญ่ๆก็ คูณห้าสิบเข้าไปแล้วแต่ดูมันถูกให้เฮียสิ รอบสุดท้าย ไหนดูสิ มีอะไรหรือเปล่านี่ไงดอกนี้แปดร้อยยี่สิบบาทไทยแล้วเรามี Y แล้วเราจะได้ใช้หรือเปล่านะ เป็นเป็นเป็น โอ้เราได้ใช้ด้วยแล้วเราได้ไปต่อด้วยตัว A จังหวะ พันสองนะโอ้โห อ่า เอ สอง สั่นอย่างนี้ก็ไม่จ่ายไปสิ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ เราซื้อที่หกร้อยบาทนะ แหมเฮียก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะแตกหนักขนาดนี้แตกง่ายจริงๆนะค่าย PG เกม Lucky Neko แน่นอนถ้าแตกขนาดนี้เฮียก็ต้องขอปิดคลิปแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปหน้าเฮียจะไปเล่นเกมไหนให้ดู ไว้ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียขอลาไปก่อนนะ